โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาดูหนูกุที่พูนะผม เพราะว่านี่คือภาพล่าสุดนะผม เพราะว่าไปชี้ปืนบัคแล้วก็ไปชี้ปืนดอฟฟินนะครับ แล้วก็ยิง fire นักล่าไปยิงผิดคนหรือเปล่า น่าจะผิดนะครับ ไปดูกันเลยครับผม อย่าเพิ่งตกใจ นี่คือการล่ากระต่ายของมันเลยล่ะ เฮ้ นี่คือป้ายกระต่ายมือก็จะรอดของมันเลยเราลงดูนะจะบอกให้ โอเคเจ้ากระต่าย มึงแกเสร็จแน่เลยนะ ล่าเป็ด ล่ากระต่าย ล่าเป็ด ล่ากระต่าย ล่ากระต่าย ล่าเป็ดยิง ยิง เฮ้ยจะทำสกู๊ปของมันนะทำไมดี นี่มันทำมาแบบนั้นมานานแล้ว ไม่เห็นจะทำบริษัทของมันเลยเหรอ ฉันไม่เคยเห็นในของดัฟฟี่ด็อกแน่นอน จะทำยังไงล่ะทุกคน จะไม่เห็นสนใจเราเลย เอาล่ะฟังนะ พวกผมอ่ะก็จะทำบริษัทในของฉันได้ล่ะ มึงไม่เห็นจะรอดเหล่านั้นละเซ่ไม่ได้งำงำงำแง่ไว้เลยพักพวกเฮ้อ ฉันมาทำบริษัทเหมือนกันล่ะ แต่ว่าถ้าเรารอดนะขอบคุณมากครับ แต่ว่าถ้าจะทำบริษัทก็จะรอดแน่เลยนะหวัดดีดัฟฟี่หวัดดีเพื่อนหวัดดีก็จะมาทำบริษัทด้วยล่ะ แต่ว่านะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอจบแค่นี้แป๊บติดนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเรื่องมันยาวนะครับผม ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ